ฟาร์มที่อยากทำฟาร์มนกกระทาลุงเก่งหลังสวนสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ติดตะแกรงครับผมด้านบนของกรงนกกระทานะครับผม กรงนกกระทาของเราจะอยู่ที่กว้างห้าสิบนะครับ กว้างห้าสิบ ยาวเมตรยี่สิบครับผมนะฮะ ทีนี้ ตาข่ายพลาสติก พี วี ซี ของเราม้วนหนึ่งจะกว้างอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับและยาวอยู่สามสิบเมตรนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้จะเหนียวและแข็งแรงมากเลยครับ เราก็จะเอา ตาข่ายพลาสติก พี วี ซี นะครับ ตัดตามความยาวเลยครับเมตรยี่สิบครับผมแล้วเรามาผ่าครึ่งนะครับ มาผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งเสร็จปุ๊บเมื่อเราดึงเรายิงแล้วเราจะได้ สองชั้นครับผมก็คือความยาวอยู่ที่เมตร ยี่สิบนะครับพอตัดครึ่งปุ๊บมันจะได้สี่สิบห้ากับสี่สิบห้าครับผม แล้วก็จะมายิงก็แบบจะประมาณนี้เลยครับ มันจะเหลือครับจะเหลือพอยิงได้พอดีเลยครับ มันจะทำให้เราประหยัด ตาข่ายได้เลยครับ ตัดผิดก็เปลืองนะครับ ก็ถ้าตัดโอเคตัดพอดีเขาก็จะเป๊ะเลยครับผม นะครับส่วนตาข่ายถาดรองไข่ก็คือความยาวเมตรยี่เหมือนกันครับ แล้วถาดจะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนแล้วก็จะตัดด้านข้างจะเหลือข้างละ ยี่สิบเซนครับผม ยี่สิบเซนตัวนี้เราก็จะสามารถเอามาติดตรงนี้ได้ครับ ปิดด้านข้างของกรงครับผมประมาณนี้ครับ ก็หนึ่งแผ่นหนึ่งชิ้นนะครับก็จะปิดได้ซ้ายขวาพอดีครับ ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ